ฮู้ฮู้หลบหลบหลบรถหลบรถ จะเล่นกับลุงจะเล่นกับลุงแต่เช้าเลยนะผม
เนี่ยปากซอยบ้านคุณพ่อดิ
สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วผมกับ สวัสดีครับผมเอกกบฟินแล้วก็ อาฮู้นะผม
เฮ้ยเป็ดฟิชชิ่งแป๊บนึงแป๊บนึงตกปลาก่อนหมายสวยหมายสวย
ตามไปดูตามไปดู โอ้ยเท่ไม่แดกไปแล้วเลย
เอาดิ
ทำไรอะทำไร ขยับอ่ะ
ตามไม่กัด
เฮ้
โอ้โหกล้องไม่เห็นด้วยต้องติดขอบปูน
ได้
นะนะ
เฮียจะกัดจริงนะไอ้สัตว์
ติดอย่างนี้ใช่ป่ะ
เออเป็นมุมเป็นมุม เออเป็นมุมนะผมนี่ ดูมาด ไอ้สัตว์ดู ดูมาด ไอ้สัตว์ดูมาด โอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยสัตว์ ทำไมกัดไม่เต็มเหรอ กัดไม่เต็มเหรอ
สายวิ่งด้วย
ใช่เหรอ โอ้เฮียตัวเล็กป่ะ ลองรถหลัง
ดุนะฮะแต่โง่ครับปลาตัวนี้
เรียบร้อยเฮียอย่าติดอีกแล้วจัดหมายพัง ทางเขาเลยเนี่ย เสียดายมากนะผม วันนี้เราก็กลับมา ที่สุพรรณนะผม อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมาสองคนน้ำเยอะมาก ปลาไม่แดกเลยวันนี้ต้องมาล้างแค้นหน่อย ยังไง ยังไง
สายไปไหนเนี่ย
ไม่วัดอ่ะ
มันไม่กัดไม่โดนเลยดิ
เหรอโอ้โห แม่งโง่นะไอ้เหี้ย ครับผมเดี๋ยววันนี้ก็กลับมาพบไอ้เหี้ยเอ้ยมัวตัวไปหมดแล้วเนี่ย
พูดถึงไหนฮะ
เออไอ้เหี้ยไม่ เอาวันนี้ก็กลับมาที่สุพรรณเหมือนเดิม แล้วผมกลับมาล้างแค้นหน่อย อาทิตย์ที่แล้วมาสองคนเนี่ยน้ำเยอะมากแล้วผมน้ำเหมือนน้ำเพิ่งมาน้ำใหม่ๆแล้วปลามันเลยไม่กัดได้เหมือนกันได้ไป คนละสองสามตัวนะครับผม ไม่เป็นที่ประทับใจของ ตัวเองเท่าไหร่วันนี้ก็เลยมาล้างแค้นนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันในคลิปนะครับผมว่าวันนี้ ผลปลารวมจะเป็นยังไงโอ้เดี๋ยววันนี้ว่าจะชวนน้องฮู้เล่นเกมซะหน่อยแล้วเดี๋ยวรอน้องฮู้ตกปลาเสร็จก่อน โอ้เลยถ่ายรูปแล้วนะ นี่เพิ่งมาพี่เดี๋ยวรถเอาไปกินหมด เฮ้ยไม่
ตอนนั้นเจอนะก๊อฟไม่ทัน เดี๋ยวเจอตัวจริงนะ
เดี๋ยวถ่ายให้
อ้าวพี่พี่ไปถ่ายด้วยนะ
ถ่ายด้วยดิ
ด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากพี่ ถ่ายที่เลยที่ทำไม่โดน ไซส์สวยเลยเช้าๆกับ very good นะครับผม เข้าคอไปเลยอ่ะ ดูดิ แม่ กว่าจะโดนเจ็ดเค โหดจริงๆ ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว ผมได้ตัวแน่ ได้แน่ ถือว่า ถ่ายแล้ว
กล้องผมเนี่ยถึงมันจะหันไปตรงไหนก็แล้วแต่ ยอดยอด
ถ่ายเพื่อนโม้ก่อน
หันมาเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายเพื่อนโม้หน่อย ถ่ายขอขออนุญาตถ่ายเพื่อนโม้หน่อย
นี่ หางขาดหางขาด มาได้ตรงนี้ดูโอ้ยทะลุแก้ม
โหดโหดสมชื่อสมชื่อ
เห็นกล้องเห็นกล้องผมป่ะ
สุดยอด
กล้องผมหันไปไหน
หันหน้าแล้วโม
แต่เชื่อไหมเดี๋ยวเดี๋ยวตอนลงคลิปมันจะเห็นผม
โอ้ สุดยอด
เอ้ยไง
โอ้ได้กาดได้กาด
ไอสัตว์นึกว่าจะไม่กู้ซะแล้วมึงไงไอ้เหี้ย
เนี่ยเขาทำหน้าที่ดีตั้งแต่เช้าโดโทษเขา
โอ้โห เช้ามานี่นะตีตลอดเนี่ยปลากัดสี่ห้าทีหางขาดไปสามตัว
เออ
เปลี่ยนแม่งเลยไปใช้ตาร์ทมั่ง
เป็นไง
ปลาไม่แดกเหมือนกัน ไอ้เหี้ยแล้วก็กลับมาใช้ปลายาง
เนี่ยเดี๋ยวหาว่าไปโจมตีเหยื่อเขาเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรตบตีเหยื่อใคร
ไอ้ไอ้ตาร์ทไม่จริงอ่ะ
เหยื่อไอ้เต้อะโอ้โหหมานจากเจ้าของไอ้เหี้ย แม่งไม่หมานกับกูมั่งเลยหยอกหยอกหยอกนี่ครับแม่นี่หลงปลาเค็ม
หยอกหยอกหยอก
ทะลุแก้มเลยดูดูแผลดิ
สุดยอดสุดยอด
อือ
หยอกหยอกหยอก
เดี๋ยว
หยอกนี้ตาร์ทออกตัววี
นี่ฮะ
สอง เอามาแล้วนะครับผมใครที่ สนใจกบยางวี
ครับฝากไว้ด้วยนะครับปลายาง
สอง ของลาเต้ไปอุดหนุนได้นะครับผม
นะครับวีสองปลายางอะไรวะ <laughs> นี่ครับ very good
หมดสวยผาย ไปดูนะ เดี๋ยวไว้บ่ายเราเล่นเกมกันเลยครับผม ตั้งแต่เช้าเราไม่นับเลย
ไม่นับนะ
เอาใหม่
ไม่เท้าแย่งจริง
เอาใหม่เอาใหม่รู้อยู่
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมเช็คก่อนเลยนะ
อ่าเช็คก็เลยไม่ว่าอะไรอยู่แล้วเออผมซื่อสัตย์
อ่า เอายังไงว่ามา
เอาปลาใหญ่ปลาใหญ่ มีแป้งอยู่ปุกหนึ่งร้อนๆปูปลาเล็กผมก็ชนะอยู่ดีอ่ะ
ปลาเล็กไม่ได้เหรอ ปลาเล็กดีกว่า
ปูปลาใหญ่เออ
เอาปลาเล็กสุดดีกว่า
อ่าแล้วแต่
เล็กสุด
โอ้ยขี้เกียจไปหาเลย
เอาเล็กสุดเอาเล็กสุด
อ่าในถังนะคิดว่าเล็กสุดปะล่ะ
อันนั้นไม่นับ
อ่าโอเค
อันนั้นไม่นับ
อ่าโอเค
ปลาเล็กสุดนะฮะเพื่อน
โอ้ตายตายเลยเฮีย
ใครได้ปลาช่อนเล็กสุดชนะ
ชนะ
มีแป้งหนึ่งกระป๋องทำอะไรก็ได้
เออทำอะไรได้กับแป้ง
ต้องบอกว่าแป้งเนี่ยผมไม่ติดเลยแต่ผมโคตรเกลียดเลยแป้งเย็น
แป้งอย่างโปรเทค
เออ
ช่วงนี้อากาศร้อน
เชื่อไหมคุณผู้ชมเกิดมาเนี่ยตั้งแต่อาบน้ำเป็นเองนะ ตั้งแต่อาบน้ำเป็นเองเลยอะ
อืม
แป้งไม่เคยปะเลย จริง
จริงไหม
โคตรเกลียดเลยแป้งผมเป็นคนแพ้ไง
เหรอ
อืมพูดเดี๋ยวพูดแล้วฟึดฟัดฟึดฟัดเลยป่ะ
วันนี้ต้องเอาชนะไปเลย
<laughs> ดูครับปลาเล็กสุดเอาแค่ บ่ายบ่ายสองบ่ายสามพอเพราะเดี๋ยวบ่ายสี่ผมไปโรงงานผ้า
อ่าได้บ่ายสาม
บ่ายสาม
เอาหมดกระปุกเลยนะ
หมดเลย
ไม่ใช่ต๊อต๊อไม่เอานะเด็กๆเล่นกันนะเราต้องหมดกระปุกนะ
อ่า ได้ได้หมดเลย
อ่ารู้เรื่อง
เจอกันบ่ายสามเล็กสุด
จัดให้หนักๆตัวนี้ต้องหาปลาเล็กก่อน
ไหนอะ
ขวาก็ได้ขวาก่อนแล้วค่อยวนกลับ ครับนี่ก็อีกหนึ่งผลงานครับผม กับไอ้โหด อย่างโหดเลย หมายก็นี่เลยน้ำยังสั่นอยู่เลย นะครับเป็นเรื่องปกติของการถ่ายคลิปนะครับผมตอนถ่าย ไม่กัดตอนกัดกูก็ไม่ได้ถ่าย <laughs> ไอ้โหด very good แม่เร็วจริงมีตัวที่แยกเลยนะ เดี๋ยวนี้มันร้ายต้องมีขยุ่งมีเขย่ามือฮะ บ๊อบ บ๊อบ เพื่อนผมบอกเล่นปลาเล็กสุดไอ้สัตว์ ดู แรงไปเยอะนิดเดียว ถ้าตกน้ำไอ้เหี้ย โอ้ยถ้าตกน้ำมาแย่เลยเนี่ย โอ้ย สบายแล้วมึงวันนี้ปลาเล็กสุด แล้วพบกันครับปลาเล็กสุด ถุงละสิบบาท โย มา เอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละ
เดี๋ยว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 
เอาละ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เอายัง
นี่มันเห็นมาแล้วมันหนี ดูดิเห็นไหม
อืม
มันไม่ขึ้นมาเลยมันไม่อ้าปากขึ้นมาเลย ปากแม่งเล็กด้วยเฮ้ยดูยี่ปากดิยี่ดิ
เฮ้ยเหมือนผมเลยอะปากเบี้ยวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่ปากกระจับด้วย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยสวายปากกระจับ
โอเค
ดูดิไอ้เหี้ยแม่งหนี
กลัว อย่างเท่อะ ถึงรูปไม่หล่อแต่ใจบุญมาก นี่เอาปลาไปดิ แต่แล้วก็ถึงเวลาที่นัดหมายแล้วผมนี่มาดูมาดูปลาผมแม่งเล็กแบบเล็กมากไอ้สัตว์ ดู ไอ้เหี้ยใหญ่กว่านิ้วโป้งเลยเดียว เราไปดูนะฮู้นะครับผมว่าตัวปลาเขาจะตัวขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวนี้ ถือไปไปดูนะฮู้กัน อ้าว มันเป็นอย่างเงี้ย
มาเลยแป้งอยู่ไหน
<laughs> ไอ้สัตว์มาถอดเสื้อเรามอบเลยนี่หว่า
พร้อมแล้ว
โอ้พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
อันอันนี้ถือว่ามึงทำดีมากวันนี้มึงทำดีมากกูปล่อยมึง
ปล่อย
<laughs> มึงทำงานได้ดีมาก
ถวายแดกไปแล้ว
ไม่ไหวแดกไปแล้ว
โอ้เรียบร้อยไอ้เหี้ยลุ้นให้หล่นไม่หล่นลุ้นให้หล่นไม่หล่นไอ้เหี้ยเห็นอยู่
เรียบร้อย แม่กระโดด แม่กระโดดลงไปแล้ว
กูกะแล้วหมายเงี้ยถ้ามีตัวในตัวไม่ใหญ่หรอกก็เลยตีก่อน
แม่งแม่งจอดตีอ่ะไม่เรียกเลยนะจอดจอดแปะตีโป๊ะโป๊ะโป๊ะไอ้เหี้ยตีอ๋อเหี้ยหาปลาเล็กนี่หว่า
<laughs> เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วผม
มอบ
เดี๋ยวต้องทำโทษหน่อยทำโทษทำนึงเดี๋ยวก่อน นี่แป้ง ซื้อไว้สองสามวันแล้ว
เพื่ออันนี้เฉพาะ
กล่าวไว้เล่นเกมนี่แหละ
สองเกมแล้วนะกูเนี่ย
อัน อืมอันอ่ะอันเนี้ย ถือว่าเป็นท่อธรรมดาสำสำหรับเด็กๆเขาเราหู้แม่งต้องโดนเทอร์โบ เราหู้ต้องท่อนี้
บอกเพื่อนๆก่อนผมไม่เคยปะแป้งเลยพูดตรง
จริงวะเนี่ย
ตั้งแต่อาบน้ำเองไม่เคยปะแป้ง
ไอ้เหี้ยจะเป็นผื่นผ้าอ้อมมะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ผื่นจะขึ้นวะเนี่ยไอ้เหี้ย
แต่ตอนนี้คือแม่ง ตอนนี้คือแป้งเย็นคือเดือดกูดอ่ะ
อุ้ยแม่งสดชื่นมากเลยนะแค่ได้กลิ่นยังสดชื่นเลยอะจริงๆมา
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวแป้งไม่ติดเอาน้ำพรมตัวก่อน
เขาท่าเขาท่าเขาท่า โคตรร้ายเลยทุ่มเท ทุ่มเทให้โดนแกล้งจริง เออเขาท่าเขาท่าเขาท่ายืนตรงนี้เออกลางกล้องหน่อย
น้ำเค็มปีเลย
งานนะเพื่อน
โอ้โหโคตรแสบเลย
โอ้สุดยอดเลยว่ะ สุดยอดสุดยอดเหี้ยแป้งน้อยไปหน่อยวะ
แสบหน้าแสบหน้า
ใช่เหรอ
โอ้ยอย่าให้โดนหัวอย่าให้โดนหัว โอ้ยอย่าโดนหัวโดนหัว
แต่แป้งน้อยไปหน่อยพอเอาพอพอมาสองคนเล่นกันพอพอพอคำคำพอ นะครับผมคลิปคลิปนี้ก็
พอแล้ว
จากกันไปด้วย ฝากผลงานฝากช่องไว้หน่อย
เย็น โอ้โหแสบหน้าเลยอ่ะ
ชุ่มคอ แล้วผมยังไงเอาพูดก่อนเอาพูดก่อนเอา
ฝาก คลิป โอ้ยยี่แป้งแม่งโดนโอ้โห
อืมแป๊บเดียวแป๊บเดียวเฮ้ยแป๊บเดียวไม่เอาโถแป๊บเดียวเอาเร็ว
งานใหญ่แล้ว ล้างก่อนเลย ฝากด้วยคลิปหน้าเจอกัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งนี่ฝากด้วยครับกับ
ฝ่ายยางคนที่กูด
เออแล้วก็ช่องสวัสดีครับผมเอกฟินแล้วก็อะไร
เธอกินเออ
ช่อง
เลนเป็กเลนเป็ก
ฝากด้วย เฮ้ยกูจะถ่ายรูปกูถ่ายรูปก่อนโอ้โหนะ